สวัสดีครับพี่น้องครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ถือคุมา พามายามแมง จิโปมนะครับแมงจีล่อ นะครับมาใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้ครับผม ตอนมาใส่นั้นบ่ได้ถ่ายนะครับ ก็มา ยามมายามนี่ก็เลยสิถ่ายกันเบิ่งนี่ มันน้ำบ่ทันได้ขาดไร่นานะครับ แมงจีล่อมันก็เลยขึ้นมาโฮมกันอยู่เทิงโพนอันนี้โพนนะครับ นี่ เต็มอยู่นี่ บ่ฮู้ว่า สิเข้า สิหมานจักโตนะครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานจักโตทางนี้ก็มี เดี๋ยวสิพามายามกันนะครับ โอ้ลืมเอาของบาดนี้ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวกลับไปเอาของกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ กลับไปเอาของหน่อยมายามนะครับ มาเริ่มตัวแรกกันเลย เป็นตาแหกหมานย้อนอยู่บ่น้อ โอ้ลักษณะแนวนี้คือบ่เข้าแน่นอนครับ เป็นจั่งซี้คือบ่เข้านะครับ เออ เออถิ่มไว้ก่อนตัวใดบ่เข้าถิ่มไว้ก่อน มันเอาดินขึ้นมาตัดตันรูแล้วคือบ่เข้านะครับ โอ้ตัวนี้ก็เป็นตาบ่เข้าเด้อ นี่ตัวนี้มีตัวนะครับ ตัวนี้มีตัว มีตัวมีฮอดขี้มันอยู่นี่ มีตัวครับพี่น้องตัวนี้ครับ ชุบ นั่น มีตัวอยู่ข้างในนะครับ โอเคครับเก็บครับผม จัดการไปต่อครับไปต่อ ตัวนี้มีตัวครับตัวนี้หมานครับผมหมาน ตัวนี้หมาน ตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้ก็มีตัวนะครับหมาน ปึ๊บ พี่ยังหลายได้เด้พี่น้องพี่ ใส่ไปหลายหลังเลยเด้ ปึ๊บตัวนี้คือมีหอดปวกโอ้ตัวนี้ก็หมานครับ ตัวนี้ก็หมานนี่ มีตัวเอาเลี้ยงกันไว้ก่อน ปึ๊บ ตัวนี้ก็หมานครับพี่น้องหมานว้าว สี่หลังยามสี่หลังติดกันเลยหมาน ทางพุ่นก็มีนะครับทางพุ่นเต็มอยู่ จึ๊บ ตัวนี้คิดว่าโอ้หมานคือกันครับโอ้หาตัวแล้วพี่น้องหมานหาตัวแล้วดิ อ่ะ พาพี่น้องมาแจนี่ครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนปึ๊บหมานครับพี่น้องหมานนี่นี่นี่ดากมันอยู่นี่ครับ เออโอ้ยคนมันหมานตัวมือนี่หมานหมานหมาน ตัวนี้ครับปึ๊บโอ้เป็นนักๆจังสิโอ้บ่บ่เข่าครับเป็นจังเข่าแล้วออกนะครับเป็นจังสิครับ ตัวนี้บ่หมาน ชึบตัวนี้เป็นเบาๆ โอ้ตัวนี้บ่เข่าเลย มาเบิ่งตัวนี้ชึบนี่ ตัวนี้ก็หมานครับพี่น้องหมานหมาน โอ้ เบิ่งตัวนี้ครับ ชึบโอ้มีสิทธิ์ลุ้นหมานคือกันครับพี่น้องตัวนี้ก็หมานคือกัน นี่ ตัวใดอีก ตัวนี้ ทางนี้ โอ้เป็นหนักๆมือโอ้ได้การครับหมานคือกันครับมีตัวครับ เบิดเลยย่างแถวนี่ นี่ ตัวนี้ได้ซีนะครับ โอ้ ขี้เกียจมันเชื่องกัน โอ้ขี้เกียจขี้เกียจมันเชื่องกัน อยู่นั่นได้สี่ อยู่นี่ได้ห้าโอ้หมานไปตัวหนึ่งได้สิบตัวแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บเก็บใส่ของก่อนนะครับ นี่ครับเป็นโพ่นนะครับบอลใส่ก็เป็นโพ่น เดี๋ยวเอาใส่ของกันครับ ไปครับพี่น้องพายามกันต่อครับ พาพี่น้องยามต่อนะครับ ยามต่อว่าสันยามแมงจิโปม นี่ทั้งยังหลายหลุมครับ มันน้องโฮมกันอยู่บ่องเดียวเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แล้วก็ข้างเทิงพุ่น มาทางนี้ ทางนี้ก็มี ออกไปพุ่นก็มี ยังหลายอยู่ครับ เดี๋ยวมายามเบิ่งกันเลยครับ พยายามโตข้างเทิงลงมาก่อนมันสิลืม นี่มีตัวครับ มีตัวแล้วหนึ่ง ชุบ บ่แน่ใจ บ่มีครับตัวนี้บ่มี มีตัวหนึ่งแล้วครับ นี่นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้บ่หมานตัวนี้ โหนี่ปึ๊บ คือมีขี้ดินวะ โอ้เอาดินมาอัดหัวมันไว้ ตัวนี้บ่หมานครับ ตัวนี้ก็บ่หมานเด้อ บ่มีตัว โอ้ผมลืมตัวนี้ จื๊บ ตัวนี้หมานครับพี่น้องครับหมาน มีตัวอยู่ โอ้ตัวนี้คือใส่ตรงใช่ปะ ปึ๊บ บ่มีตัว ปึ๊บ ตัวนี้มีตัวครับ มีตัว มาตั้งเลี้ยงกันไว้ก่อน ตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้ก็มีตัวครับพี่น้องครับมีตัว ตั้งเลี้ยงกันไว้ก่อนนี่ ตัวนี้ ชึบโอ้คือเป็นแน่นๆวะ โอ้ยบ่มีครับคำเป็นจังสีบ่เข้านะครับเข้าแล้วมันออกนะครับ มันบ่นออกได้ โอ้มีตัวครับตัวนี้มีฮอดขี่ปันเบิง ขี่ไปปันเบิงครับ เดี๋ยวผมว่าพาพี่น้องเลาะยามไปเรื่อยๆซะก่อนแล้วจังมาเก็บเอาน้ำหลัง คนนี้เคยมีตอนะครับ เอาตอมาเลี้ยงนะครับ นี่ มายามกันเบิ่งตัวนี้ครับ ชึบ เป็นหนักๆอย่างนี้น่าจะมีตัวนะครับ มีตัวครับพี่น้องตัวนี้มีตัวหมานครับหมาน มาเลี้ยงไว้นี้ก่อน นี่ ตัวนี้ ชึบ เป็นอย่างนี้ก็น่าจะมีตัวจริงๆครับมีตัวครับหมานมีขี่มันพร้อมครับพี่น้องครับ มีทั้งตัวทั้งขี่นะครับของแท้ ตัวนี้ ชึบ ไม่เป็นตาบ่เข้าครับจังสีเป็นตาบ่เข้า บ่เข้าครับตัวนี้บ่เข้า เออ ตัวนี้เด้ชึบโอ้ตันหูจังสีบ่เข้าครับพี่น้อง ตัวนี้บ่เข้า มือใหม่จังมาใส่ครับตัวบ่เข้า ตัวนี้ก็ ห่วยคือบ่เข้า ชึบตัวนี้ก็ตันหูครับพี่น้องโอ้โห มันคือเก่งแท้ เก่งกล้าสามารถแท้ แก่วิชาตัวพวกนี้ เปิดไป มาฝั่งทางนี้ครับยังหลายอยู่ครับ มียามหลายอันอยู่ ฝั่งนี้ปึ๊บดึงขึ้นมาปุ๊บ ขี้ดินตันไหม เลยบ่มีตัวครับ ตัวนี้ใส่ลึกเนี่ยจังหน่อยปึ๊บ ตัวนี้มีตัวครับตัวนี้มีตัวนี่มีขี้พร้อม วางไว้ก่อน พยายามทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ยังหลายตัวหลาย อันอยู่เด้ เอาตัวนี้ก่อน ชึบปึ๊บ ลักษณะอย่างนี้มีตัวครับนี่ครับขาวๆครับพี่น้องครับขาวๆ กดดากเห็ดดากขาวขาวกูสู้อยู่ นี่ ตัวนี้มีขวยใหม่บองนี่อาจจะบ่เข้าหรืออาจจะเป็นคนละตัว น่านจริงๆครับมันขุดดินขึ้นมาถมเลยตัวนี้ เห็ดขวยใหม่ มายามเบิ่งตัวนี้ครับ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ขุดดินขึ้นมาถมครับห้วย ชึบ ตัวนี้มีตัวครับมีตัว เป็นนักๆเนี่ยจักหน่อยแล้วแม่นเพิ่นขุดดินขึ้นมาถมหู้ไว้ ออกทางใหม่ ตัวนี้ก็มีตัวครับอยู่อยู่ครับตัวนี้ครับ อยู่อยู่หมานอยู่ครับ มาทางนี้ ชึบ โอ้ นี่ครับวิธีการออกของมันอย่างซี่ครับ นี่มันเอาดินขึ้นมา แปะแปะแปะอันลิ้นมันไว้นะครับ เดือยง่านี่มันเอาไปแปะไว้ทางเทิงไว้มันเราออกได้ อ่าเก่ง <laughs> ตัวมันเก่งครับ มันใส่ใส่มันดุแล้วมันก็ฉลาดขึ้นเด้มันก็ได้ ตัวนี้มีโตครับนี่ มาใส่อย่างสีบ่ได้ขุดนะครับ หาหูมันละใส่ไปเลย นี่ตัวนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้ได้สี่ตัวนี้ได้หนึ่งเป็นห้า ตัวนี้ได้สองหกเจ็ด อยากมาทางนี้ เจ็ด มาทางนี้ตัวนี้ได้ เจ็ดแล้ว แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองแล้วครับ บวกกับสิบเป็นยี่สิบสองตัวแล้วครับมื้อนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาเข่า คลองก่อนนะครับ เก็บเข่าคลองก่อนครับ มายามต่อกันอยู่คันหน้าครับ มีบ่ ใส่บ่มีโอ้มีตัวนี้ โอ้นี่มันลอยเข้าไปอยู่ นี่ครับ สองตัวอยู่ข้างหน้านี่มาเบิ่งกันครับ ตัวนี้ ดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บโอ้ ออกได้เก่งอีหลีตัวนี้ มาใส่สามรอบแล้วได้ครับ ตัวนี้ยังบ่ได้มันอยู่ ตัวนี้ก็ออกได้อีกโอ้โห สองตัวนี้มันเก่งได้นี่เนาะ สามรอบแล้วครับมาใส่อันสองตัวนี้ยังบ่ได้ ล้างซะก่อนครับ บัด ใส่หาใหม่มันจะง่าย จับใส่เลย ล้างซะก่อน นี่ครับ ไปต่อไป ข้างหน้าคันนี้รอบที่สามนี่ครับมาใส่ครับ โอ้ตัวนี้ก็ออกได้อีกเว้ย แนวใดวะ แสดงว่ามันชินแล้ว มันแก่ประสบการณ์แล้ว ตัวนี้ก็ออกได้อีกครับ ข้างหน้าขั้นนี้ใส่สามรอบแล้วนะครับ เอามึงดู นี่ตัวนี้เรียบร้อยครับตัวนี้ครับ บ่รอดครับตัวนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เนาะเออป้าไปก่อน เราจังมาเอาใส่ของน้ำหลัง ไปหลอดยามซะก่อน มาเก็บเก็บงานเก่าที่ อันนี้บ่เขานะครับ ตัวนี้บ่เขาเลย โอ้ตัวนี้ตันทางตันหู้ไว้เลย อืมนี่ไหมครับ ตันหู้ไว้เลย สามรอบมาใส่นะครับ เอาคือเป็นตามีตัวเลย โอ้มีติ จังใดนี่ โอ้บ่มีครับตัวนี้ครับ คันหน้าคันนี้สามรอบมาใส่แล้วมันก็สิเก่งขึ้นตัวเนาะ โอ้นี่ครับออกได้ครับ อู้ ตัวนี้ก็ป้อเข่าเลยมันดันขี้ดินขึ้นมาใส่ซะก่อนนะครับ โอ้แสดงว่าใส่ดุบ่ได้ตัวนี้ใส่ดุมัน เพิ่นเอิ้นว่าดังมันรู้จักแล้ว มันรู้จักวิธีออก <laughs> โอเคครับ วันนี้มันได้สาวสองสาวสามสาวสามตัวกับตัวนี้ครับ นี่ แนวใส่แมงจีโปมนะครับ บ้านผมเอิ้นจิหล่อทางอื่นเอิ้นจิโปม นี่ครับติงเงาเงาเงาอยู่ในของ เจ้าสองตัวแล้วครับอยู่นี่ครับ มันมันจังบ่ได้ขุดนะครับแต่อันนี้มันจังบ่ได้ขุด เพราะว่าบ่อยากขุดคันนาซะเด้ เดี๋ยวยามเกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้ขุดคือเก่านะครับ ขุดอยู่ไร่นา นี่ เอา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 เดี๋ยวเก็บครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ กับกับดักแมงจิโร่แมงจิโปมครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา ขอบคุณการติดตามรับชมขอบคุณครับ